สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะเป็น2อัปเดตแล้วก็ทำเจ้าตัวคุกกี้ใหม่นะครับผมคุกกี้รสสาหร่าย ก็ฝากร้านสปอนเซอร์ช่องเรานะครับ ร้าน CookieLand Shop นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยนะครับผม โอเค มาดูจากตัวประกาศคร่าวๆก่อน เห็นเมื่อกี้คร่าวๆมีเจ้าตัว ตำนานตัวนี้ episode 2แล้วก็ skin super epic กับกระเทียมดำแสดงว่า2ตัวนี้ไม่ใช่2 1ตัวนี้ buff กระเทียมดำ กระเทียมดำเพิ่มคะแนนถ่ายภาพวิญญาณสารเลี้ยงผู้คะแนนเยลลี่ส่วนวิญญาณ ก็คือจังหวะการเล่นของคุกกี้เหมือนเดิม แค่เพิ่มแต้มเอาหมดเลย แล้วก็สัตว์เลี้ยงลดเวลา cool time ลดคะแนนเยลอ๋อลด cool time น่าจะถี่ขึ้น นะครับผมแต่ก็เป็นลดคะแนนละมั้ง แล้วก็ buff สมบัติสติ๊กอะไรนะเยลลี่น้ำตาวิญญาณเหรอนะครับ เยลลี่น้ำตาวิญญาณนี่ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์วะ เอ๊ะเยลลี่แป๊บนึงนะ มันคือชิ้นนี้ถูกไหม สติกเกอร์อย่างเอ๊ะผมงงกับชื่อช่างมันไปนะครับผม ดูในส่วนกิจกรรมกันดีกว่ามีเช็คชื่อนะครับผม ฟับอันนี้ของเดิม อันนี้พูดโดนัทนะครับเฮ้ยเห็นกิจกรรมนี้มันเหมือนแบบว่าสุ่มนั่นไงหารตัง โอ้โห cutscene น่ารักนะครับ นี่สมบัติอะไรนี้แหละนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะอ่านผิดไป นอกนั้นก็ยังไม่ได้มีกิจกรรมใหม่โอ้แต่กิจกรรม Bit City นี่มันใกล้จะหมดแล้วนะครับใครอยากได้ skin เยลลี่ limited อะไรเงี้ยสะสม หรือยังไม่มี skin เยลลี่แบบเจ๋งๆก็มาเก็บได้ก็คือเราเล่นเกม Dead City แล้วก็เชื่อม Dead Play ให้มันตรงกันนะครับมันก็จะได้รับของรางวัลอะไรเงี้ยคือผม skin เยลลี่เยอะอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็เลยไม่ได้เอาอันนี้ มา มีโหมดอะไรเพิ่มไหมนะครับ Custom Run Breakout ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะยังของเดิมอยู่นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร เพราะว่าปกติ Breakout มันไม่ได้ Breakout สุ่มนะ Breakout สุ่ม Breakout สุ่มมันไม่ได้เปลี่ยนวันอัปเดตอยู่แล้วหลังๆมันแบบเหลื่อมๆกันหน่อยอ่ะบวกลบวันอัปเดตอัปเดตเล็กอัปเดตใหญ่ก็อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วหน้าร้านค้าแพ็กเกจอ่ะอ๋อนี่แพ็คเลือกของ ใหม่หรือของเดิมวะเนี่ยนะครับ <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมผมรู้สึกแพ็คมันของเหมือนเดิมเนาะแต่เหมือนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเอารูปสาหร่ายมาใส่เลย <laughs> อันนี้ skin โอ้ยสัตว์เลี้ยงมันเป็นธาตุไฟอันนี้อุ้ยน่ารักนะครับ อันนี้ก็แพ็คคุกกี้ก็ปกติเนาะซื้อ2อันมันก็เลเวลตันเลยนะครับ แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงนะครับไหนดูซิมันเปลี่ยนจาก อ๋อเปลี่ยนสีมันเป็นอะไรชื่ออะไรดวงไฟถกแกบี น่าจะเป็นภาษาเกาหลีนะผมว่าดูทรง อันนี้เหมือนเดิมมา อย่าเรา ตู้กาชานะครับ มีเราปลดล็อกไว้ก่อนเนาะสำหรับน้องสาหร่ายนะครับ อันนี้ปลดล็อกได้จากการที่เล่น Cookie Challenge แล้วมันจะมีดาวลูกกวาดสะสม ดาวลูกกวาดก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นเลเวลของ ID อีกอันหนึ่งแล้วกัน ยิ่งเยอะเนี่ยมันจะยิ่งปลดคุกกี้ได้ตัวใหม่ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สมบัติอันนี้ไม่มีอะไร นี่ skin นะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปส่ง skin อีกแน่นอน ไม่รู้มาดูกันว่าผมจะดวงดีอยู่ไหม หลังจากที่ดวงดีมันนานมาก แล้วก็ skin เยลลี่เซตใหม่ โอ้โห เซตนี้มันก็สวยดีแต่คือ skin เยลลี่อ่ะมัน มีเซตหนึ่งเว้ย อันนี้คือนอกเรื่องนิดนึงนะ มันมีเซตหนึ่งผมชอบมากเลยนะครับผมตอนนั้นไปอัดคลิปเบรกเอาสุ่มแล้วมาเล่นพอดี ก็คือตัวเซตเนี้ยเซตหมีสายฟ้า มันสวยมากเลยนะ แบบว่าตอนวิ่งมันเป็นแบบหนึ่งพอเราจะเก็บเหมือนมันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนรูปอะไรประมาณนั้นอ่ะ คืออันอื่นอาจจะมีแต่ผมไม่ได้สังเกตเว้ยแต่อันนี้น่ารักมาก ไม่รู้อันใหม่เนี่ย มีกิมมิคแบบอันนั้นไหมนะครับ มาเดี๋ยวเราทำคุกกี้กันเลยดีกว่านะครับ คุกกี้นะครับ ชับใช้ความสามารถอ๋อเพิ่มคะแนนเยลลี่ไฟถกแกบี อ๋อเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เป็นสายหอเหินและความเร็วแล้วก็เยลลี่ด้วยเหรอ ผมยังไม่ได้เห็น skill หรอกแต่น่าจะเหมือนจอมโจรหรอมั้งดูจาก tag มันอาจจะไม่เหมือนก็ได้เนาะนะครับ level up ไหม ยังไม่น่าเบื่อแต่ก็ช่วยไม่ได้อะไรของเองเนี่ย แล้วก็อันนี้ซื้อไว้40อันนะครับผม ชึบ อุ้ยโอ้โห เรียบร้อย let's go เหมือนอัปเดตนี้ patch ผมแป๊บนึงนะเหมือน patch ของ Legend มันเอาออกจากเกมแล้วปะหรือว่าผมเติมไปแค่ candy แล้วก็ คุกกี้หนึ่งทีมั้งไม่มั่นใจเฮ้ยเหมือนแพ็คมันเอาออกแล้วเนาะเพราะว่า skin สัตว์เลี้ยงอ่ะผมไม่ได้เติมแต่มันไม่มีแพ็คแล้วอ่ะแสดงว่ามันเอาแพ็ค Legend ออกแล้วนะครับ แสดงว่า patch หน้าเนี่ยอัปเดตธีมหน้ามีลุ้นที่จะเป็น Legend ใหม่อยู่นะ คืออาจจะเป็นคุกกี้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ตัวเก่าหรือสมบัติอะไรเงี้ย แต่คาดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับ Legend ใน patch หน้าแหละมั้งนะครับ ปกติก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดคือพอแพ็คมันหมดปุ๊บเนี่ย มันไม่นานหรอกมันก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับ Legend มาสักอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นอะไรก็ได้แหละนะครับผม ติดไว้ก่อน ต่อไปอัพสัตว์เลี้ยงอันนี้ combo กับสมบัติยันนะครับ potion สัตว์เลี้ยงมันไม่ค่อยผมไม่ค่อยมีเนาะมีน้อยนะครับผม คิดตั้นรัวเลย ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพลังชีวิตเนาะผมกด max เลยแล้วกันนะครับ ลุย เลเวล336เรียบร้อย แต่ skin สัตว์เลี้ยงนะครับผม มันมีไอตัวกระดิ่งล่างๆแล้วก็ไฟเปลี่ยนสีแล้วก็คิ้วมันเปลี่ยนเนาะนะครับ ถ้าที่ดู detail เห็นคร่าวๆเนี่ย ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ